ในค่ำคืนที่ฝนโปรยปรายลงมาราวกับฟ้ากำลังร่ำให้เสียงสายฟ้าฟาดลงมาอย่างรุนแรงเหนือคฤหาสน์หลังใหญ่ในจังหวัดเชียงใหม่คฤหาสน์ที่ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่จัดงานแต่งงานอันหรูหรา แต่กลับกลายเป็นที่เกิดเหตุอันน่าสะพรึงกลัวในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เจ้าสาวตกจากระเบียงชั้นสามเสียงกรีดร้องของแม่บ้านดังขึ้นกลางสายฝนอย่างบ้าคลั่งร่างของหญิงสาวในชุดเจ้าสาวสีขาวสะอาดนอนแน่นิ่งอยู่กลางสวนดวงตาเธอลืมโพลงริมฝีปากมีรอยยิ้มแปลกประหลาดราวกับยิ้มสุดท้ายก่อนลมหายใจจะสิ้นไป เธอคือนลินีหญิงสาววัย ยี่สิบหก ปีเจ้าสาวของตระกูลนักธุรกิจผู้มั่งคั่งคู่มั่นของเธอคือคุณปรินทร์ชายหนุ่มทายาทเจ้าของกิจการโรงแรมชื่อดังการแต่งงานของทั้งคู่เป็นที่จับตามองอย่างมากในสังคมชั้นสูงของภาคเหนือแขกเหรื่อจำนวนมากเข้าร่วมงานมีทั้งนักการเมืองศิลปินชื่อดังและนักข่าวหลายสำนัก แต่เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากพิธีมั่นสิ้นสุดลงทุกอย่างกลับเปลี่ยนไป ตำรวจได้รับแจ้งในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเมื่อไปถึงพบเพียงความสับสนวุ่นวายแขกบางคนกรีดร้องบางคนรีบเก็บของกลับบ้านทันทีโดยไม่แม้แต่หันกลับไปมองศพของหญิงสาวที่เพิ่งสวมแหวนมั่นไปไม่นาน สารวัตรวิเชียรเจ้าหน้าที่สืบสวนผู้มีชื่อเสียงด้านไขคดีลึกลับเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุพร้อมทีมงานทันทีที่เห็นร่างของนลินีเขาก็รู้ได้ในทันทีว่านี่ไม่ใช่การฆ่าตัวตายธรรมดา มีบางอย่างไม่ตรงกันเขากระซิบกับตัวเองพลางสังเกตเลือดที่ไหลซึมออกจากท้ายทอยทั้งที่ท่ากระโดดลงมาเองรอยแผลควรอยู่ที่ด้านหน้าและที่น่าสงสัยยิ่งกว่าคือแหวนมั่นของนลินีหายไปจากนิ้วนางซ้าย คุณปรินผู้เป็นเจ้าบ่าวมีสีหน้าช็อกแต่สีหน้าของเขาดูเหมือนจะเป็นการช็อกแบบฝืนใจมากกว่าเขาพูดเบาๆว่าเธอเคยบอกว่าเครียดกับชีวิตคงทนไม่ไหว แน่ใจหรือครับว่าคุณนลินีเคยพูดแบบนั้นจริงๆสารวัตรวิเชียรถามกลับอย่างแหลมคมหรือว่าคุณเพียงแค่ต้องการให้ทุกคนเชื่อว่าเธอฆ่าตัวตาย สายตาของปรินหลบวูบไปชั่วขณะหนึ่งในแขกที่ยังไม่กลับบ้านคือคุณธัญญาเพื่อนสนิทของเจ้าสาวเธอเข้ามาหาสารวัตรวิเชียรด้วยสีหน้าร้อนรน ฉันไม่เชื่อว่าลินีจะฆ่าตัวตายค่ะเธอร่าเริงมีแผนจะไปฮันนีมูนที่มาลดีฟในอีกสองวันเธอเล่าให้ฉันฟังเมื่อคืนก่อนว่าเธอมีความสุขมาก คุณธัญญาสารวัตรหันมาอย่างตั้งใจคุณสังเกตอะไรแปลกๆไหมในงานคืนนี้หรือก่อนหน้านี้ ค่ะเธอเว้นจังหวะชั่วครู่แล้วค่อยพูดเสียงเบามีบางอย่างผิดปกติระหว่างนลินีกับแม่สามีของเธอคุณหญิงสุวรรณ ทันทีที่ชื่อคุณหญิงสุวรรณถูกเอ่ยถึงความเงียบก็ปกคลุมไปทั่วห้องโถงใหญ่ของคฤหาสน์ทุกคนต่างรู้ดีว่าเธอคือหญิงผู้ทรงอำนาจไม่เพียงแต่ในตระกูลปรินแต่ยังรวมถึงในวงการธุรกิจของเชียงใหม่ทั้งหมด สารวัตรวิเชียรเดินเข้าไปในห้องรับแขกที่คุณหญิงนั่งรออยู่ ผมขอรบกวนเวลาสักครู่ครับคุณหญิงผมมีคำถามเล็กน้อยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับนาลินี คุณหญิงยกถ้วยชาขึ้นจิบช้าๆราวกับคำถามนั้นไม่ได้แตะต้องความรู้สึกเธอแม้แต่น้อยเด็กคนนั้นใจอ่อนเกินไปไม่เหมาะจะเป็นสะใภ้ของฉันตั้งแต่แรก คำพูดนั้นเหมือนกระสุนยิงตรงใส่ความสงสัยของสารวัตรเขาเริ่มเห็นภาพร่างของแรงจูงใจแต่ยังไม่ชัดเจน เมื่อเขากลับไปที่ห้องของนาลินีเพื่อค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมเขาพบจดหมายฉบับหนึ่งซ่อนอยู่ใต้กระถางดอกไม้ริมหน้าต่าง จดหมายนั้นมีเพียงบรรทัดเดียวเขียนด้วยลายมือสั่นไหว ถ้าฉันหายไปอย่าปล่อยให้ความจริงถูกฝังไปพร้อมฉัน แต่ใครกันที่เธอหมายถึง และความจริงที่นาลินีต้องการจะเปิดเผยคืออะไร สารวัตรวิเชียรจ้องมองตัวอักษรบนกระดาษด้วยหัวใจที่เต้นแรงเขาเคยเจอจดหมายลักษณะนี้ในหลายคดีแต่น้อยครั้งนักที่ความรู้สึกจะพุ่งวาบขึ้นมาทันทีแบบนี้มันไม่ใช่เพียงการทิ้งข้อความลางร้ายแต่มันเป็นเสียงร้องขอจากหญิงสาวที่รู้ว่าชีวิตของตนกำลังจะสิ้นสุดโดยที่ยังไม่ได้พูดความจริงออกมา เขารีบเรียกเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาเก็บรอยนิ้วมือบนกระดาษจดหมายแล้วหันไปสำรวจห้องต่อสายตาของเขาสะดุดกับกล่องเครื่องประดับขนาดเล็กซึ่งเปิดอยู่และภายในนั้นไม่มีแหวนมั่นที่ควรจะถูกเก็บไว้อย่างดีในค่ำคืนเช่นนี้ เขาเดินไปหยิบโทรศัพท์มือถือของนาลินีขึ้นมาหน้าจอถูกล็อกแต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับทีมไอทีที่อยู่กับเขาพวกเขาใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีในการเจาะระบบและทันทีที่ข้อมูลในเครื่องถูกเปิดเผย สิ่งแรกที่ปรากฏขึ้นคือบทสนทนาผ่านแอปแชทที่นาลินีพูดคุยกับใครบางคนที่ใช้ชื่อผู้ใช้ว่าอาซึ่งไม่มีข้อมูลระบุตัวตนอื่นใด ข้อความล่าสุดถูกส่งเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก่อนเธอเสียชีวิต อาเธอแน่ใจนะว่าจะเปิดเผยเรื่องนี้คืนนี้ นาลินีใช่ฉันทนไม่ไหวแล้วฉันจะไม่ให้เขากำจัดฉันเหมือนที่เขาทำกับข้อความถูกลบ อาถ้าเธอไม่ทันได้พูดฉันจะจัดการเอง ข้อความนั้นจบลงที่ตรงนั้นไม่มีข้อความเพิ่มเติมราวกับว่าทั้งสองคนรู้ดีว่ามีเวลาน้อยแค่ไหนและสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่นั้นอันตรายเกินกว่าจะเขียนลงไปหมด สารวัตรวิเชียรเริ่มรู้แล้วว่าเขาไม่ได้กำลังสืบคดีฆ่าตัวตายธรรมดาแต่กำลังเผชิญกับเงามืดที่ใหญ่กว่าที่คาดไว้มีเงื่อนงำซ่อนอยู่ในทุกประโยคทุกสายตาและทุกคำพูดของคนในตระกูลปริน เขาเรียกคุณธัญญามาอีกครั้ง คุณรู้จักใครที่ชื่อย่อว่าอาไหม เขาถามพลางยื่นโทรศัพท์ให้เธอดู เธอจ้องมองหน้าจอด้วยดวงตาตื่นตกใจพระเจ้าไม่จริงนาลินียังติดต่อกับเขาอยู่เหรอ เขา ราชานนท์เป็นแฟนเก่าของนาลินีเมื่อสองปีก่อนก่อนที่เธอจะมั่นกับคุณปรินพวกเขารักกันมากแต่ครอบครัวของเธอไม่ยอมรับเขาเพราะเขามาจากครอบครัวธรรมดาธรรมดาจนสุดท้ายนาลินีก็ยอมเลิกกับเขาและเข้าสู่โลกของสังคมชั้นสูง ชื่อราชานนท์ทำให้ภาพทั้งหมดเริ่มชัดเจนขึ้นในหัวของสารวัตร เขารีบสั่งให้ทีมตรวจสอบตำแหน่งมือถือของนาลินีในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาและค้นหาว่าเบอร์ของอาคือใครกันแน่ภายในเวลาไม่นานผลลัพธ์ก็ปรากฏเบอร์โทรศัพท์ถูกจดทะเบียนในชื่อของชายคนหนึ่งในอำเภอหางดงและมีประวัติเคยเป็นนักข่าวสายสืบสวนอิสระมาก่อนจะหายไปจากวงการเมื่อสามปีก่อน ติดต่อเขาด่วนสารวัตรสั่ง ในขณะเดียวกันเขาสังเกตว่าหนึ่งในเจ้าหน้าที่ของบ้านหลังนี้แม่บ้านวัยกลางคนที่ชื่อป้าเพนมีท่าทีลุกลี้ลุกลนอย่างผิดปกติไม่กล้ามองหน้าเขาตรงๆเขาเดินเข้าไปหาเธอช้าๆแล้วถามด้วยน้ำเสียงสุภาพแต่หนักแน่นป้าเพนคืนนี้คุณอยู่ที่ไหนระหว่างเกิดเหตุ ป้าเพนอึกอักข้าอยู่ในห้องครัวข้ากำลังเตรียมของหวาน มีใครอยู่กับคุณไหม ไม่มีข้าข้าอยู่คนเดียว คุณเห็นนาลินีครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ป้าเพนเม้มปากแน่นดวงตาเริ่มมีน้ำเอ่อขึ้นเธอเธอมาที่ห้องครัวตอนประมาณสี่ทุ่มเธอดูเครียดมากและบอกข้าว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเธอให้บอกสารวัตรว่าให้ดูที่ห้องสมุดเก่าในเรือนหลังเล็กข้างสวนหลังบ้าน หัวใจของสารวัตรวิเชียรเต้นแรงขึ้นเขาเรียกเจ้าหน้าที่สองคนติดอาวุธเบาแล้วตรงไปยังเรือนหลังเล็กที่ว่านั้นมันเป็นบ้านไม้สองชั้นทรงล้านนาเก่าแก่ที่ดูรกร้างไม่มีใครใช้งานมาหลายปี เมื่อเปิดประตูเข้าไปกลิ่นฝุ่นและไม้ผุคละคลุ้งไปทั่วท่ามกลางความมืดของห้องสมุดที่ไม่มีไฟสารวัตรใช้ไฟฉายส่องไปรอบๆสายตาเขาจับจ้องไปที่ชั้นหนังสือซึ่งดูเหมือนถูกเลื่อนออกจากตำแหน่งเล็กน้อย เขาเดินเข้าไปใกล้ผลักชั้นหนังสือเบาๆและพบว่าด้านหลังนั้นคือช่องทางลับเล็กๆที่นำลงไปใต้พื้นบ้าน นี่ไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรมธรรมดาแล้วเขาพึมพำกับตัวเองก่อนจะก้าวลงไปยังบันไดไม้แคบๆที่ทอดยาวลงสู่ความมืดมิดเบื้องล่าง แสงจากไฟฉายส่องกระทบกับวัตถุบางอย่างที่ดูเหมือนจะเป็นกล่องเหล็กปิดผนึกแน่นด้วยกุญแจล็อกสองชั้นและข้างๆกล่องนั้นมีกล่องรองเท้าเก่าๆที่มีชื่อเขียนไว้ว่าสำหรับสารวัตรวิเชียรถ้าฉันไม่รอด เขาเปิดฝากล่องอย่างระมัดระวังด้านในมีกล้องแอบถ่ายขนาดเล็กบันทึกที่เขียนด้วยลายมือและแฟลชไดรฟ์หนึ่งอัน เนื้อหาในนั้นจะเป็นความจริงที่ลินีพยายามจะเปิดเผยหรือจะเป็นชนวนที่ทำให้เธอต้องจบชีวิตอย่างโหดร้ายกันแน่ สารวัตรวิเชียรหยิบแฟลชไดรฟ์ขึ้นมาถือในมือน้ำหนักมันเบาทว่าความรู้สึกที่มันส่งผ่านนั้นกลับหนักอึ้งราวกับเขากำลังถือหลักฐานที่จะเปลี่ยนทุกอย่างที่เขาเคยเข้าใจ เกี่ยวกับคดีนี้เขาใส่มันลงในกระเป๋าเสื้ออย่างระมัดระวังก่อนจะหยิบบันทึกที่พับไว้ออกมาเปิดดูตัวอักษรจางเล็กน้อยเหมือนเขียนด้วยปากกาหมึกเก่าที่มือสั่นระหว่างเขียน ถ้าคุณได้อ่านบันทึกนี้แสดงว่าฉันไม่ได้อยู่เพื่อเล่าเรื่องนี้ด้วยตัวเองอีกแล้วทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อห้าเดือนก่อนในวันที่ฉันรู้ว่าเขาไม่ได้รักฉันจริงๆแต่ต้องการแต่งงานกับฉันเพียงเพื่อผลประโยชน์ของตระกูล สารวัตรวิเชียรขมวดคิ้วเขาค่อยๆไล่สายตาไปตามตัวหนังสืออย่างตั้งใจ แม่เขาไม่เคยยอมรับฉันและเริ่มข่มขู่ตั้งแต่ฉันตกลงมั่นฉันพยายามจะทนเพราะคิดว่าความรักของเราจะชนะทุกอย่างจนกระทั่งฉันจับได้ว่าเขามีใครอีกคนและผู้หญิงคนนั้นกำลังตั้งท้อง หัวใจของสารวัตรเต้นแรงขึ้นทันทีข้อมูลชิ้นนี้ไม่เคยมีใครพูดถึงในคำให้การก่อนหน้านี้เลย ฉันเผชิญหน้ากับเขาเขาไม่ปฏิเสธแต่กลับหัวเราะและบอกว่าฉันไม่มีทางหนีไปไหนได้ถ้าฉันพูดออกไปเขาจะทำให้ฉันหายไปและไม่มีใครเชื่อฉันเพราะทุกคนอยู่ข้างเขาทั้งครอบครัวทั้งนักข่าวที่พวกเขาจ่ายเงินไว้แล้วแต่ฉันไม่ยอมฉันเริ่มเก็บหลักฐานและวางแผนจะหนีไปกับประชานนท์ในคืนวันแต่งงาน สารวัตรวิเชียรหยุดหายใจครู่หนึ่งความจริงเริ่มปะติดปะต่อราชานนท์ไม่ได้แค่เป็นอดีตแฟนแต่เป็นคนที่เธอไว้ใจที่สุดในเวลาสุดท้าย เขาหยิบกล้องแอบถ่ายขึ้นมาดูมันเป็นกล้องรุ่นเล็กแบบที่นักข่าวสายลับใช้เมื่อเขาเปิดดูหน้าจอเพื่อเช็คการบันทึกแบตเตอรี่เหลือน้อยเต็มทีแต่พอเปิดคลิปแรกภาพก็เริ่มปรากฏเป็นภาพในห้องนั่งเล่นของคฤหาสน์เดียวกันนี้ เสียงสนทนาเริ่มดังขึ้นอย่างแผ่วเบาก่อนจะค่อยๆชัดเจนขึ้นเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งเอ่ยว่าถ้าเธอไม่ยอมถอนตัวจากงานแต่งนี้ฉันจะให้ลูกชายฉันจัดการเองอย่าคิดว่าการเป็นเมียจะทำให้เธอมีอำนาจมากกว่าฉันได้ เสียงนั้นคือเสียงของคุณหญิงสุวรรณ เสียงของนาลินีตอบกลับด้วยความกลัวแต่แน่วแน่ฉันไม่ต้องการอำนาจฉันแค่ต้องการชีวิตที่สงบไม่เกี่ยวกับพวกคุณอีก จากนั้นภาพก็เบลอไปครู่หนึ่งก่อนจะตัดเข้าสู่คลิปใหม่เป็นภาพของคุณปรินกำลังคุยโทรศัพท์เสียงเขาชัดเจนเกินคาด แน่ใจนะว่ามันจะดูเหมือนฆ่าตัวตาย ฉันไม่ต้องการให้ใครสงสัยใช่ทำคืนนี้เลยอย่าให้เธอมีโอกาสหนีไปไหนอีก สารวัตรวิเชียรแทบไม่เชื่อหูตัวเองคลิปนี้ชัดเจนพอที่จะเป็นหลักฐานเอาผิดในชั้นศาลได้แต่ในขณะเดียวกันมันก็อันตรายอย่างมหาศาลถ้าฝ่ายตรงข้ามรู้ว่าเขามีมันอยู่ เขาเดินออกจากห้องใต้ดินด้วยจิตใจที่เต็มไปด้วยคำถามและเริ่มวางแผนทันทีเขาจะต้องซ่อนหลักฐานให้ปลอดภัยก่อนจะทำการจับกุมใครเขารู้ดีว่าอำนาจของครอบครัวปรินไม่ใช่เรื่องที่จะประมาทได้ เมื่อเขากลับขึ้นมาถึงชั้นบนโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นเป็นสายจากเจ้าหน้าที่ที่ถูกส่งไปติดตามราชานนท์ สารวัตรครับเราเจอตัวเขาแล้วอยู่ที่รีสอร์ทร้างริมเขาเขาบอกว่าเขารอคุณอยู่และมีบางอย่างที่ต้องเล่าให้คุณฟัง ดูแลเขาให้ดีอย่าให้ใครเข้าถึงเขาโดยไม่ผ่านผมสารวัตรตอบทันทีด้วยน้ำเสียงจริงจังก่อนจะรีบตรงไปยังรถยนต์ส่วนตัวเพื่อเดินทางไปยังรีสอร์ทร้างนั้นโดยไม่รอช้า เมื่อเขามาถึงราชานนท์นั่งอยู่ในศาลาไม้เก่าๆใต้ต้นไทรใหญ่ใบหน้าเขาดูอิดโรยและวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัด ขอบคุณที่มาครับสารวัตรผมรู้ว่าผมไม่มีสิทธิ์พูดอะไรแต่ผมรู้ว่าเขาจะฆ่าเธอผมพยายามจะช่วยแต่มันเร็วเกินไป คุณช่วยได้มากกว่าที่คุณคิดสารวัตรตอบพร้อมยื่นมือไปจับบ่าชายหนุ่ม ผมมีหลักฐานอีกชุดหนึ่งที่เธอให้ผมไว้ก่อนตายเป็นบัญชีรายชื่อของคนที่รับเงินใต้โต๊ะจากครอบครัวปรินเพื่อปิดข่าวเรื่องต่างๆไม่ใช่แค่เรื่องของนาลินีแต่รวมถึงเรื่องของหญิงสาวอีกคนที่หายตัวไปเมื่อสองปีก่อน สารวัตรวิเชียรชะงักหญิงสาวที่หายตัวไปหรือว่ามันจะเกี่ยวพันกันทั้งหมด ราชานนท์ยื่นซองเอกสารหนาๆให้เขาถ้าคุณคิดจะเปิดโปงเรื่องนี้ทั้งหมดผมจะอยู่ข้างคุณ สารวัตรรับซองมาไว้ในมือหัวใจของเขาหนักอึ้งแต่เต็มไปด้วยแรงมุ่งมั่นเขารู้ดีว่าการเดินหน้าในคดีนี้หมายถึงการเผชิญหน้ากับระบบอำนาจอันซับซ้อนที่ฝังรากลึกในเมืองนี้มานาน แต่เขาก็รู้เช่นกันว่าถึงเวลาที่ความจริงต้องถูกเปิดเผยแล้วและเสียงสุดท้ายของนาลินีจะไม่ถูกกลบด้วยคำลวงอีกต่อไป คืนวันหนึ่งในฤดูฝนท้องฟ้าเหนือเชียงใหม่มืดมิดและเต็มไปด้วยเสียงฟ้าร้องที่โหยหวนเสมือนธรรมชาติเองก็กำลังคร่ำครวญต่อความอยุติธรรมที่ถูกซ่อนเร้นมานานเกินไปสารวัตรวิเชียรยืนอยู่หน้าอาคารศาลจังหวัดมือของเขากำแฟลชไดรแน่นในกระเป๋าเสื้อคลุมท่ามกลางฝูงนักข่าวที่กรูกันเข้ามาเหมือนสิงโตหิวโหยที่ได้กลิ่นเลือด เขามองภาพตรงหน้าอย่างสงบนิ่งก่อนจะพูดออกไมโครโฟนด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแต่เปี่ยมไปด้วยพลัง วันนี้เราไม่เพียงจับฆาตกรแต่เรากำลังเปิดโปงกลไกความชั่วร้ายที่ฝังรากลึกในสังคมอำนาจเงินตราและคำลวงที่ทำให้หญิงสาวคนหนึ่งต้องจบชีวิตลงโดยไม่มีใครยืนข้างเธอจนกระทั่งตอนนี้ เสียงผู้คนเงียบสนิทในทันทีสายตาทุกคู่จ้องมาที่เขาภาพใบหน้าของคุณหญิงสุวรรณและนายปรินถูกเจ้าหน้าที่พาเดินออกจากอาคารอย่างไร้ศักดิ์ศรีเสื้อผ้าหรูหราของพอวกเขาไม่อาจซ่อนความสกปรกของจิตใจได้อีกต่อไปหลักฐานจากกล้องแอบถ่ายบันทึกและเอกสารในซองของราชานนท์รวมถึงการให้การของป้าเพนและเจ้าหน้าที่บ้านทุกอย่างสอดคล้องราวกับฟ้ากำลังลิขิตให้ความจริงปรากฏ ในห้องพิจารณาคดีเสียงของคลิปวิดีโอที่ถูกเปิดฉายให้ศาลได้ยินทำให้ทุกคนในห้องนิ่งเงียบแม้แต่ผู้พิพากษาเองก็ต้องถอนหายใจเมื่อได้ยินถ้อยคำจากปากฆาตกรที่กำลังวางแผนปลิดชีพเจ้าสาวของตัวเองเพียงเพราะเธอกลายเป็นภัยต่อภาพลักษณ์ ทนายฝ่ายจำเลยพยายามสู้คดีอย่างเต็มที่ แต่เมื่อบันทึกของนลินีถูกอ่านออกเสียงต่อหน้าศาลทุกคำกลั่นจากหัวใจของหญิงสาวที่ต่อสู้กับความกลัวและความจริง ความหวังสุดท้ายที่จะเอาชนะเงามืดไม่มีใครในห้องพิจารณาคดีสามารถกลั้นน้ำตาได้ แม้แต่น้ำเสียงของผู้พิพากษาเมื่ออ่านคำพิพากษาก็สั่นเครือ ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าจำเลยกระทำความผิดโดยเจตนาและมีการไตร่ตรองไว้ก่อนโดยร่วมมือกับบุคคลอื่นและใช้อำนาจที่ตนมีในการปิดบังอำพรางความจริงศาลจึงมีคำพิพากษาลงโทษสูงสุดตามกฎหมาย เสียงคำพิพากษาดังก้องเสียงสะท้อนนั้นไม่ใช่เพียงการลงโทษแต่คือการคืนความยุติธรรมให้กับวิญญาณที่ถูกทำให้เงียบ หลังจบคดีประชาชนทั่วประเทศต่างพูดถึงเรื่องราวของนลินีเสียงของเธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงอีกมากมายที่เคยเงียบงันเริ่มลุกขึ้นพูดความจริงกล้องแอบถ่ายเล็กๆของเธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าในขณะที่ชื่อของเธอถูกนำไปตั้งเป็นชื่อมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือเหยื่อความรุนแรงในครอบครัว ราชานนท์กลับมาสู่สื่ออีกครั้งแต่ไม่ใช่ในฐานะนักข่าวเขาเปิดช่อง ยูทูบ ที่รวบรวมเรื่องราวของผู้ที่ไม่มีโอกาสพูดด้วยคำโปรยว่าให้ความจริงได้พูดแทนพวกเขาเสียงของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและเจ็บปวดเมื่อเขาเล่าเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขารักและสูญเสีย สารวัตรวิเชียรยังคงทำงานเช่นเดิมแต่วันนี้เขามีผู้คนจำนวนมากยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือไม่ใช่เพราะเขาเป็นตำรวจแต่เพราะเขาเป็นสัญลักษณ์ของความยุติธรรมที่ยังมีอยู่ในโลก คืนหนึ่งเขากลับไปยังเรือนหลังเล็กในสวนหลังบ้านของคฤหาสน์ที่เคยเป็นฉากฆาตกรรมทุกอย่างเงียบสงบเหมือนคืนแรกที่เขาเดินเข้าไปแต่ครั้งนี้เขาไม่ได้มากับไฟฉายหรืออาวุธเขามากับดอกกล้วยไม้สีขาวดอกไม้โปรดของนลินี เขาวางมันไว้ตรงหน้าชั้นหนังสือที่เคยซ่อนทางลับก่อนจะกระซิบเบา หาหะ เธอไม่ได้ตายเปล่าและเสียงของเธอก็ไม่เงียบอีกต่อไป สายลมพัดผ่านแผ่วเบาราวกับธรรมชาติกำลังตอบรับคำนั้นแสงจันทร์สาดส่องผ่านหน้าต่างไม้เก่าๆฉาบแสงลงบนกล่องเหล็กที่ตอนนี้ว่างเปล่าเพราะทุกสิ่งในนั้นได้กลายเป็นเสียงแห่งความจริงที่สั่นสะเทือนไปทั่วประเทศแล้ว นลินีอาจจะไม่ได้ยืนอยู่บนโลกนี้อีกต่อไปแต่เรื่องราวของเธอกลายเป็นเปลวไฟที่จุดประกายให้ใครอีกหลายคนลุกขึ้นยืนเธอคือเจ้าสาวที่ตายจากไปไม่ใช่ด้วยความอ่อนแอแต่ด้วยความกล้าที่จะเปิดเผยทุกสิ่งแม้รู้ว่าอาจต้องแลกด้วยชีวิต และในโลกที่เต็มไปด้วยการหลอกลวงการทรยศและความมืดมิดยังมีเรื่องราวแบบนี้ที่ทำให้เราเชื่อว่าความยุติธรรมแม้จะมาช้า แต่มันไม่มีวันสูญหาย เธอคือเสียงที่ไม่มีใครได้ยินในตอนแรก แต่ในที่สุดทั้งโลกก็ต้องฟังเธอ